อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ ลูกสาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้ วันนี้มาเยี่ยมลูกสาวเด้อวันเกิดสามีนางได้รับเชิญเป็นแขกผู้มีเกียรติ
<laughs> อืม
อืมสาวบุรีรัมย์กับสาวโคราช เอ้ยยายบุรีรัมย์กับสาวโคราช
สาวก็สาวเถอะ
ไม่ไหวแล้วสาว <laughs> จะได้กินเบียร์สูงอายุแล้ว
<laughs>
นี่วันนี้
อ๋อ ก็จะได้เงินอีกแล้วว่ะรวยใหญ่รวยน้อยเลย
ใช่ วันนี้จะตำส้มกินแล้วก็อะไรลูกลวกขนมจีนเนาะ
ค่ะ
ตำซั่ว
ทำซัวๆมัวๆคิดฮอดบ้าน
โอ้ยอยู่ อืม อยู่แดนไกลได้กินตำบักฮุงนี่ก็สุดยอดแล้ว
อืม
อืม
มะละกอลูกนี้ลูกจากบ้าน
Garnelen habe ich keine gefunden.
<laughs> อ่า alles gut später
Shrimps hast du gemeint?
ja
Habe ich keine gefunden. Hab, hab
เอ๊ะ
geschaut, ja, aber der, dein Freund war da, hat nicht
Vergessen เห
ach
nervös gemacht.
รอ
so
Nur alte Wurst habe ich gefunden.
อ
อ๋อโอืเคโอเค
ม โอเคค่ะ Problem
แค่ Problem
Hm, Fleischwurst.
อืมฝรั่งมาขโมยกินวดแล้ว
<laughs>
เนี่ย อีกมากวิดีโอ
Lecker
Hm?
อืม Isst du mit uns?
ปาปายาสลัดกิ๊บ
Nur ein bisschen, warum nicht? Why not?
Ja, okay.
อืม กูดวันนี้กินน้ำเปล่าก่อนเด้อนี่
<laughs> Susi mag Video.
Trinkst du da Wasser?
อือหือ
Ja.
Hey, was ist mit dir los?
อือหืออือหือ What is lot
Bist du krank?
<laughs>
หลังซ้ำหลังซ้ำ
Ach so, ach so, ist noch, noch, noch hell, ne?
อื มอืม
Noch hell.
สุดรือ
Zu früh.
ยะ
ลวก
Muss man kochen? Muss man nicht, muss man, so muss man nicht kochen, die kann, die kann man so essen.
Wir immer kochen. เหรอ เหรอ
Oh.
ไหนชิมซิคุณแม่
อืมกินไปเถอะคุณแม่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแม่รอกินไอ้นี่เลย
อืมคุณแม่ตำนะอร่อย
เบา
อืม
กินตำก็เค็มอีกแหละ
ก็แพรกินเค็มเนาะ
อืม
แซ่บๆแพรตำเองไม่อร่อยเว้ยจริงๆเด้อ
ใช่ไหม
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
แม่บอโอ้ยสับถ้าอยู่ถ้าถ้าสับขายได้หลายบาทอยู่เด้อนี่
อืม
ไอ้ร้านอาหารเนาะ
อืม
เนี่ย
ได้ลูกหนึ่งตำได้ต้องหลายครก
โอ้ยแค่นี้พอมั้งหรือว่าอีกยายซูซี่สับมะละกอเส้นสวยนะคะ แต่ว่าคนฟันไม่ค่อยแข็งแรงเคี้ยวยากเดี๋ยวสับเล็กๆก่อน
สับแค่นั้นก็พอก่อนก็ได้แล้วเราก็
เออเยอะ